อ่าครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักในสายลมของ PCP ทุกๆท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัว Regulator ปรับนอกนะครับหรือว่า Regulate ปรับนอกที่วางอยู่ตรงหน้าในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับการนำไปใช้งานในเบื้องต้น เวลาท่านผู้ชมเนี่ยได้ตัวงานนี้ไปแล้วจะนำไปใช้เนี่ยบางจุดนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่ทราบนะครับ บางจุดก็อาจจะเป็นอันตรายได้ถ้ายังไม่ทราบนะครับ แล้วก็หลายๆ จุดที่ท่านผู้ชมสงสัยมาแล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญเนาะหรือว่าบางท่านเนี่ยเข้ามาศึกษาหรือว่ากำลังหาข้อมูลที่จะนำไปใช้เนี่ยก็สามารถ รับชมเพื่อเป็นแนวทางความรู้ในเบื้องต้นได้นะครับ ผมก็จะนำในส่วนของที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ตัวงานไปแล้วก็สอบถามเข้ามานะผมก็อยากแนะนำในในส่วนจุดต่างๆเนี่ยในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น regulate ปรับนอกนะครับ งานของค่ายท่านจีปะทะนะครับ ปรับนอกคืออะไรนะครับ ในการที่เราเล่น regulate เนี่ยก็จะมีการตัดค่าลมนะครับ ตัดค่าลมแล้วเวลาเราเราจะนำไปใช้ในตัวงานเนี่ยเราก็บางส่วนเนี่ยอาจจะมีการปรับจูน PCP ของท่านเนาะแล้วก็รวมไปถึงการปรับค่าลมนะครับ ในการปรับค่าลมตรงนี้ในส่วนของงานที่ผมถืออยู่เนี่ย เราสามารถปรับได้จากข้างนอกโดยการขัน น็อตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปรับในเนี่ย บางงานเนี่ยก็จะต้องรื้อออกมานะครับ แล้วก็เพื่อเรียงแหวนนะครับเรียงแหวนเพื่อในการ แบ่งค่าลมบีบค่าลมให้มันออกมาในปริมาณที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเล่นลมอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ แล้วเราต้องการเป็นค่าลม เล่นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหรือว่าระยะไกลขึ้นเนี่ยหรือว่าบางท่านที่อยากจะเล่น ลมที่มันแรงขึ้นเนี่ยก็ปรับไปที่ สองพัน พี เอส ไอ เนี่ยเราก็สามารถ หมุนปรับได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถอ่านค่าเกจได้ตามที่เรา ปรับจูนที่หน้างานตรงนั้นที่เราต้องการพอดีตรงนั้นนะครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นอย่างเช่นเราเล่น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ลมเยอะ อันนี้ยกตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ เราก็ปรับลมเนี่ยให้ลงมานะครับ ในปริมาณที่เราต้องการอย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับข้างนอกได้เลยนะครับ ก็เลยเรียกคร่าวๆเบื้องต้นว่า regulate แบบปรับนอกนะครับ มันก็จะสะดวกในการปรับนะครับ บางท่านสงสัยว่า มีความจำเป็นในการปรับไหม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ใช้งานเนาะ เวลานำไปเล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้กลุ่ม หรือว่าความแม่นยำยังไม่มี หรือว่า ระยะที่เราไปเล่นเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้น หรือว่าขนาดลำอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นในการปรับนะ แต่สมมติบางท่านเนี่ย ล็อกสเปคไว้ที่ไม่มีปัญหามากมาย ขนาดความยาวลำก็โอเค แล้วก็ระยะก็ไม่ได้ fix อะไรมากมาย แล้วก็ส่วนการนำไปใช้งานเนี่ยก็เอาแค่พอสังเขปก็คือยิงที่แบบว่าไม่ต้องแบบ เอาไปล่า มันไม่ได้จุดกลุ่มเหรียญมงเหรียญบาทอะไรมากมายเนี่ย ก็ใช้ regulate ไปปรับในธรรมดา หรือว่าเราไม่ต้องไปปรับยุ่งยากมันก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือท่านไหนที่มีความ fix ในการแม่นยำสูงหรือว่า ปรับเล่นอะไรต่างๆ ขยับขยายในหน้างานของท่านเนี่ยก็อาจจะต้องมีความจำเป็นในการปรับค่าลมของมันนะครับ พูดถึงในการปรับค่าลมแล้วเดี๋ยวก็ขออธิบายในการปรับค่าลมในเบื้องต้นก่อนเลยเนาะ ในการปรับค่าลมของ regulate ปรับนอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบางจุดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ว่ารุ่นนี้ปรับตรงตรงนี้นะครับงานของค่ายท่านจิปาถะนะครับตัวนี้นะครับ ปรับด้านหน้านี้เลยนะครับก็จะมีน็อตตัวหนอนอยู่ข้างในน็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาได้งานมาจากค่ายโดยตรงเนี่ยตรงนี้มันจะยังขันไว้ไม่แน่นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ใช้งานเนี่ยขันให้แน่น ไม่ต้องแน่นมากเอาแค่ตึงๆมือให้มันล็อกอยู่ไม่ไม่น็อตตัวข้างในไม่คลายเวลามันทำงานแล้วมัน กระแทกอะไรต่างๆอ่ะน็อตค่าลมตัวนี้มันอาจมันอาจจะเคลื่อนเราก็ขันไว้ล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนอะไรต่างๆหรือว่า ในการคลายของมันเนี่ยเราก็ปรับล็อกเอาไว้เนาะ แต่ว่าถ้าเราจะ ปรับค่าลมเนี่ย ให้เราคลายน็อตตัวเมียตัวนี้ ออกมาหน่อยก็ได้นะครับ ให้พอที่ขันน็อตตัวหนอนข้างในได้นะครับ ในการปรับค่าลมให้ขึ้นนะครับปรับค่าลมให้ขึ้นยกตัวอย่างเช่นเราเล่นอยู่ หนึ่งพันหกร้อย พี เอส ไอ แล้วเราต้องการปรับให้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ หรือพูดง่ายๆว่า ในเกจตัวนี้บอกว่า สิบ เอ็ม พี เอ แต่เราต้องการ สิบสาม เอ็ม พี เอ เนี่ย เราก็สามารถปรับได้โดยการ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็เหมือนเราคลายน็อตนะครับเหมือนเราคลายน็อตออกเปิดน็อตออกนะครับให้ลมวิ่งเข้าไปนะครับ เวลาหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยให้เราค่อยๆหมุนนะครับ หมุนทีละนิดแล้วก็ดูเกจไปด้วยนะครับดูเกจฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าดูเกจฝั่งไหนในการอ่านค่าลมนะครับ คลายทีละนิดนะครับเราก็ดูเกจตรงนี้ว่าเกจมันขยับขึ้นไหม ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกอยู่ที่ สิบ เอ็ม พี เอ เวลาเราคลายไปเราก็ดูว่า สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ไหม ค่อยๆขึ้นมา สิบสอง เอ็ม พี เอ ไหมหรือว่าตามที่เราต้องการนะครับทีนี้พอได้ที่เราต้องการแล้วเราก็ ทำการเทสยิงระบบก่อนก็ได้ดูว่าค่าลมมันนิ่งไหม อ่าสักประมาณสัก สามสี่ เที่ยวหรือว่าห้าเที่ยวก็ได้นะครับเทสดูเข็มมันว่าให้เข็มมันหยุดอยู่กับที่นะครับให้ค่าลมมันนิ่งนะครับ พอเราได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วค่าลมอยู่อยู่กับที่อะไรเข็มไม่เคลื่อนแล้ว ก็ทำการล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปในส่วนของการเอาค่าลมลงนะครับ เหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากการทวนเข็มนาฬิกาเป็นการหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ มันก็เปรียบเสมือนการเราปิดปิดน็อตปิดลมอะไรต่างๆให้มันกดมากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราเล่นไป หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ แล้วหรือว่าขึ้นมาที่ สิบสาม เอ็ม พี เอ แล้วแล้วเราไม่ต้องการนะครับ ต้องการอารมณ์ลงแล้วนะครับ เราก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกาเหมือนกับเราปิดน็อตอย่างที่ผมบอกนะครับ ค่อยๆหมุนทีละนิดนะครับแต่การหมุนหนึ่งครั้งให้เรายิงออกหนึ่งครั้ง หมุนหนึ่งครั้งให้ยิงทิ้งหนึ่งครั้ง หมุนทีละนิดนะครับ ค่อยๆหมุนทีละนิดนะครับ หมุนไปแล้วยิงออกหนึ่งครั้ง แล้วก็ดูว่าเข็มมันนิ่งตรงไหน แล้วเข็มมันลดลงมาไหมนะครับ ถ้ามันค่อยๆลดจากประมาณยกตัวอย่าง สิบสาม เอ็ม พี เอ ลดลงมาเหลือ สิบสอง เอ็ม พี เอ สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ค่อยๆหมุนทีละนิด เราต้องการ สิบ เอ็ม พี เอ เนี่ยเราก็หมุนไปจนกว่าทีละนิดจนกว่า แล้วก็ยิงทิ้งไปจนกว่าที่มันจะลงมาอยู่ที่ สิบ เอ็ม พี เอ แล้วก็ให้เข็มหยุดนิ่งนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้ ทุกครั้งให้ทำการยิงทิ้งนะครับ แล้วเข็มก็จะลงมานะครับ แล้วก็ค่าลมมันนิ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกน็อตตัวเมียตัวนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็จะเป็นการปรับค่าลม มีการทั้งขึ้นและลงนะครับ ตามประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ในส่วนของการดูเกจนะครับ ตรงนี้สอบถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลายๆท่านที่ได้ตัวงานไปเนี่ยก็ยังงงนะครับว่าตัวไหนอ่านค่าเป็นยังไง ฝั่งไหนอ่านค่ายังไงนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมมือใหม่ที่กำลังสงสัยแล้วเราจะอ่านค่าตรงไหนเป็นเกจอะไรของอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกค่าเกจของ regulate ที่ตัดลมมานะครับ ตัดลมมา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หรือว่าสูงกว่านั้น สองพัน อะไรก็ดูที่เกจนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นเกจของ ลมที่อยู่ในถังนะครับ ถ้าท่านไหนแบบว่าไม่ได้อ่านบ่อยๆหรือว่าไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วเพิ่งมาอ่านหรือว่า บางทีสับสนเนาะว่าเราจะอ่านฝั่งไหนดี ก็ลองหาเทคนิคง่ายๆในการจำก็ได้นะครับอ่าอย่างผมจำง่ายๆนะครับ เกจตัวนี้อยู่ใกล้กับพวกหัววาล์วเนาะแล้วก็อยู่ เวลานำไปเสียบกับงานชุดเฟรมเนี่ยเราก็จำง่ายๆเลยว่ามันเป็นค่าค่าลมที่ จะได้นำไปใช้งานแล้วก็เป็นเป็นเป็นค่าลมที่บอกค่า regulate ที่ตัดมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอยู่ใกล้กับถังลมเราก็ตีไปเลยง่ายๆเลยนะครับว่ามันอยู่ใกล้ๆกับถังลมก็บอกค่าลมนะครับเดี๋ยวเวลาอ่านทุกครั้งหรือว่าในการจำทุกครั้งเวลาเรา ไม่ใช้นานๆเนี่ยเรามาจำเราจะได้ไม่สับสนนะครับก็หาเทคนิคจำของแต่ละท่านก็ได้ว่า จะมองยังไงแล้ว ส่วนไหนอยู่ใกล้กับอะไรหรือว่าส่วนไหนบ่งบอกของอะไรเราก็หาเทคนิคจำนะครับอย่างอย่างตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับถังเราก็ง่ายๆเลยแล้วก็บอกค่ะบอกค่าของถังลมบางท่านบอกว่า ดูค่าเกจตรงไหนครับค่าเกจตรงนี้บอกอะไรครับเราก็ลองนำเทคนิคตรงนี้ไป ในการช่วยจำก็ได้นะครับอ่าต่อไปนะครับ ในการอ่านค่าเกจ ของ regulate ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมมือใหม่ที่ได้ไปเนี่ย อาจจะยังงงและสับสนในส่วนนี้ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ regulate ตัวนี้จะบอกค่าเกจของ เอ็ม พี เอ นะครับบอกค่าเกจของ เอ็ม พี เอ ครับ ต้องดูด้วยนะครับดูที่ค่าเกจด้วยนะครับว่าเกจตัวนั้นชิ้นงานชิ้นนั้นบอกค่าเกจเป็นหน่วยอะไรนะครับ ถ้าเป็นหน่วยของ พี เอส ไอ เนี่ยเราก็ดูตรงๆเลยไม่ต้องมาแปลค่าเกจอะไรนะครับอย่างตัว เอ็ม พี เอ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่าเกจที่จะอาจจะต้องแปลนะสำหรับท่านไหนที่ดูตามช่องทางต่างแล้วก็ศึกษามาเนี่ยอาจจะเป็นค่าหน่วยของ พี เอส ไอ นะครับก็ต้องนำค่าหน่วยตรงนี้ไปแปลอีกทีนึงหรือว่า บางท่านชินกับตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องไปแปลงอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิบ เอ็ม พี เอ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราจะเล่นที่ คีย์ เอ็ม พี เอ ดี นะครับ สังเกตก่อนนะครับว่าที่เราได้ไปเนี่ยเป็นหน่วยของอะไร อ่า แต่เป็นงานตัวนี้จะเป็นหน่วยของ เอ็ม พี เอ อยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเบื้องต้นเนี่ยถ้า สิบ เอ็ม พี เอ เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ถ้าตรงตรงตัวเลยก็ สิบ เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยผมขึ้นไว้ให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ลองไปเทียบตารางดูก็ได้ หรือว่าลองไป search ดูก็ได้นะครับ ว่าค่าหน่วยของ เอ็ม พี เอ แปลงมาเป็น พี เอส ไอ แล้วจะเป็นค่าลมที่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย หน่วยอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเนี่ยก็ลองแปลดูนะครับ แล้วจะเล่นค่าลมที่เท่าไหร่นะครับ ได้ไปจะเติมลมที่เท่าไหร่ดี ไม่เกินเท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเป็นหน่วยของ พี เอส ไอ เนี่ยก็จริงๆแล้วเล่นไม่เกิน สามพัน พี เอส ไอ อยู่แล้วนะครับสำหรับการเล่น PCP นะครับ แล้วก็ค่าเกจตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เอ็ม พี เอ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ เนี่ยไม่ต้องเติมเกินนี้แล้วครับ เพื่อความปลอดภัย ผมเข้าใจนะว่าถังมันรับได้นะครับ ว่าถังมันรับประมาณได้ประมาณสัก สี่พัน สี่พันห้าร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานไทยบางทีบางจุดเนี่ย ตามข้อเกี่ยวต่างๆอาจจะมีหวานหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเล่นกับท่านด้วยนะครับท่านไหนที่เล่นลมเกินอะไรตรงเนี้ย ก็จะเป็นความปลอดภัยกับตัวท่านเองนะครับ เราก็ไม่ต้องเล่นเยอะกันจริงๆอะ สามพัน ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เราถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยเราเล่นไม่หมดเนี่ยก็มันมีผลเสียหลายๆอย่างตามมา หรือว่าเล่นลมสูงๆเกินเนี่ยเราก็มาระแวดระวังในจุดต่างๆ อีกว่าจะมีปัญหาไหมหรือว่ากระแทกกระเทือนทำตกอะไรเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อท่านได้นะครับ ก็ เล่นที่ สามพัน พี เอส ไอ ก็เต็มที่แล้วครับสำหรับ PCP นะครับ หรือว่า ยี่สิบ เอ็ม พี เอ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ประมาณเนี้ยก็อยู่ประมาณสัก ถ้า ยี่สิบ เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อย พี เอส ไอ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณสัก สามพัน ประมาณ สามพันสี่สิบหก พี เอส ไอ นะครับ เติมลมนะครับ อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ ดูที่เกจ เอ็ม พี เอ ตัวนี้เติมไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม พี เอ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ประมาณเนี้ยก็จะอยู่ประมาณ สามพัน พี เอส ไอ นะครับ บวกลบไม่มากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ ส่วนค่าเกจเนี่ยจะตัดที่เท่าไหร่ ตั้งที่เท่าไหร่ดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านเลยต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับ งานที่ได้ไปจากค่ายเนี่ยเขาก็จะตั้งบวกลบอยู่ที่ประมาณสัก สิบ เอ็ม พี เอ สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ หรือว่า บวกลบไม่มากมายไปกว่านี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยท่านอาจจะไปตั้งเองที่หน้างานก็ได้ แต่ว่าตั้งที่ระดับนี้ท่านลองไปใช้งานดูก่อนว่า กลุ่มที่ท่านเล่นเนี่ยเป็นยังไง มีความแม่นยำแค่ไหน หรือว่าไม่ต้องไปปรับมันบางทีที่เขาให้ไปมันก็มีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ เราก็ลองดูปรับที่หน้างาน บางท่านถามว่าพี่เราจะ ตั้ง regulate ที่เท่าไหร่ ตรงนี้บอกได้ไม่ตายตัวจริงๆนะครับ บางท่านเนี่ยใช้ลำยาวเท่าไหร่ เล่นที่ระยะเท่าไหร่ น้ำหนักลูกที่เท่าไหร่ ขี่เกลียวนะครับ แล้วก็ไปปรับที่หน้างานดูว่าความแม่นยำมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยไปจากผมหรือไปจากค่ายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณบวกลบ สิบ เอ็ม พี เอ ประมาณนี้ครับ บวกลบไม่มากไม่มายไปกว่านี้นะครับ ที่เหลือถ้ามันไม่แม่นยำหรือว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานของท่าน ท่านก็ ปรับค่าลม อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในการปรับค่าลมของ regulator ปรับนอกตัวนี้นะครับ โอเค ในการอ่านค่าก็ คร่าวๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเล็กตัดประมาณ สิบ เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สิบเอ็ด เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้า สิบสาม เอ็ม พี เอ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ แต่ในกรณีที่ เราไม่อยากมาแปลงค่าเกจอะไรประมาณนี้ เราชินกับ พี เอส ไอ เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเกจได้นะครับ ก็ใช้เกจที่เราถนัดก็ได้ อย่างเช่น พี เอส ไอ เนี่ย ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ บางท่านเนี่ยได้ตัวงานไปเนี่ยเขาอ่านค่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เขาก็ไปเปลี่ยนเกจของ พี เอส ไอ เลย แล้วเขาก็ เอาเกจตัวเนี้ยไปเป็น spare เป็นอะไร เวลาเสียก็นำมาใช้ต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อ พี เอส ไอ มาได้เลยนะครับ เกจตรงนี้แนะนำให้ซื้อ หกพัน พี เอส ไอ ไปเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นช่องขีดละพันเนี่ย เวลามันเติมค่าลม สามพัน พี เอส ไอ หรือว่าเติมค่าลมสูงไว้เนี่ย เกจมันสปริงเกจมันจะได้ใช้งานให้เต็มที่นะครับ ก็ตรงนี้ก็แนะนำ เกจของถังลมเนี่ยซื้อ หกพัน พี เอส ไอ ไปเลยนะครับ ส่วนเกจของ regulator เนี่ยเราไม่ต้องบางทีเราไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อถึง หกพัน ก็ได้นะครับ ซื้อแค่ประมาณสัก สามพัน หรือ สามพันห้าร้อย ก็ได้ พอเราตั้งค่าเกจที่ตัดมาอยู่แล้วเนี่ยบางทีเราตั้งไม่เกิน สองพัน กว่าๆอยู่แล้วนะครับ เราก็ซื้อประมาณ สามพัน หรือ สามพันห้าร้อย ก็ได้ค่าเกจตรงนี้นะครับ ให้ใช้เกจเป็นเกลียวชนิดของ เอ็ม แปด นะครับ งานบางตัวเป็น เอ็ม สิบ แต่ว่างานของตัวนี้นะครับ ซื้อเกจ มาเป็นเกลียวชนิด เอ็ม แปด นะครับ ซื้อ เอ็ม แปด มาใส่แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ในการถอดเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะมีตัวสปริงสีขาวมาให้เนาะเราไม่ต้องใช้นะครับ เพราะเกจตัวนี้มันจะมีแหวนสปริงที่สำหรับปิดลมไว้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้ตัวเดิมที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ เปลี่ยนแค่เกจออกมาแล้วก็เอาตัวเดิมที่อยู่ที่มีอยู่เนี่ยก็ใส่เกจตัวใหม่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ แหวนตัวนี้ก็จะมาอยู่ในถุงอะไหล่ที่เขาให้ไปอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี อะไหล่สำรองเป็นพวกชนิด O-ring ต่างๆ เอาไว้ซ่อมแซม หรือว่าแก้ไขของ regulate ตัวนี้เวลามีปัญหานะครับ ก็จะมีพวก O-ring มีแกนวงแกนวาล์วมีแหวนสปริงอะไรต่างๆ ก็อยู่ประมาณในชุดเกจนี้นะครับ ก็ลอง เวลามีปัญหาก็ลองดูในถุงอะไหล่สำรองก็ได้นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อ่านค่าเกจตัวนี้ไม่ไม่ถนัดนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เวลาได้ไปจะใช้งานในเบื้องต้นเนี่ยทำยังไงนะครับ เกจตัวนี้นะครับ ผ่านมือจากผมแล้วส่งมาให้ลูกค้าเนี่ยผมก็จะทำตัวบล็อกแกนวาล์วให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนการ test ต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะนำไปถึงมือลูกค้าเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนำไปเสียบกับชุดเฟรมท่านนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย บางส่วนถามว่างานตัวนี้ นำไปใส่กับชุดเฟรมผมได้ไหมนะครับก็ต้องดูว่าชุดเฟรมท่านเนี่ยรูค้อนมันขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นรูค้อนขนาดยี่สิบมิลก็ใส่ได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้หลายๆท่านถามมาค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะว่า เขาอยากทราบว่าจะซื้อไปแล้วจะใส่กับงานของของเขาได้ไหมเนี่ยประมาณนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นทั่วไปตามตลาดทั่วไปเนี่ยตรงนี้หัววาล์วก็อยู่ประมาณสักยี่สิบมิล บวกลบนิดหน่อยก็นำไปใส่กับตัวงานของท่านได้เลยเวลาท่านซื้อชุดเฟรมมาราคาสูงๆหรือว่ายังไม่ซื้อเนี่ยก็ลองสอบถามทางร้านก่อนก็ได้ว่า ชุดเฟรมที่ท่านซื้อมาเนี่ยรูค้อนอ่ามีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าบอกยี่สิบมิลตัวนี้ก็นำไปใส่ได้เลยนะครับแล้วตัวนี้จะนำไปใช้งานเบื้องต้นนำไปใส่กับถังทำยังไงนะครับ อลองสังเกตก่อนนะครับว่างานตัวงานที่ได้ไปเนี่ยจะมีค่าลมคาอยู่นะครับ อย่างตัวนี้เลยนะครับค่าลมก็จะคาอยู่ประมาณสักสิบ เอ็ม พี เอ นี่คือการ test ไปให้นะครับว่าไม่มีการรั่วซึมนะครับ ถ้านำไปใส่แล้วมีการรั่วซึมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจากที่หน้างานของท่านแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะบ่งบอกถึงการ test ลมไปให้เลยนะครับว่าไม่มีการรั่วไปถึงแน่นอน ถ้าไม่มีค่าลมตรงนี้ไม่ขึ้นไปก็แสดงว่าอาจจะมีการรั่วซึมก่อนไปถึงท่านแน่นอนนะครับตรงนี้ก็สามารถแจ้งได้หรือว่าลองนำเติมก่อนแล้วเติมแล้วยังมีการรั่วซึมเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีค่าลมไปอย่างนี้นะครับต้องดูสังเกตที่เกจก่อนเลยนะครับว่ามีค่าลมไหมนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่ทราบเนาะเดี๋ยวอาจจะไปทำหล่นกระแทกกระเทือนตรงนี้มันสามารถทำงานได้ทันทีเนาะแต่ค่าลมอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าในห้องลมเนี่ยมันจะมีลมคาอยู่ก็ปริมาณที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า อาจจะก่อเกิดเสียงดังได้หรือว่าการถอดในจุดต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปถอดมันนะครับเพราะว่ามีลมคาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก คอถังหัววาล์ว ควิกอะไรต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปถอดมันเพราะว่ามันมีลมคาอยู่นะครับให้สังเกตดูที่เกจก่อนนะครับมีลมคาอยู่ ในส่วนตรงนี้เราสามารถนำไปใช้งานได้เลย ใช้งานยังไง ก็นำถังมาสวมได้เลยถ้าถ้ามีถังเนี่ยก็นำถังคาร์บอนถังสลิมถังอะไรมาสวมได้เลยเนี่ยอย่างนี้นะครับ สวมได้เลยนะครับ เวลาสวมให้หมุนเกลียว เวลาสวมนะครับเวลาจะหมุนเกลียวเนี่ยก็ให้หมุนในแนวตั้งนะครับ ให้หมุนเป็นในแนวตั้งดีกว่านะครับอย่าไปหมุนแนวนอนนะครับอย่างเงี้ยหมุนแนวนอนเงี้ยถามว่าหมุนได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆหรือว่าครั้งแรกอะไรเงี้ยเราหมุนในแนวตั้งดีกว่า เกลียวมันจะไม่ไปกินกันนะครับอาจจะไม่มีความเสียหายของเกลียวนะครับหมุนในแนวตั้งนะครับ ก็ ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับให้แน่นเลยแล้วก็ อ่าแล้วก็ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการเปิด วาล์วนะครับ หลายๆท่านถามว่า ถ้าได้ regulate ปรับนอกตัวนี้ไปจะมีคอถังตรงนี้ไหมครับ มีนะครับ มีไปให้อยู่แล้วนะครับ คอถังตรงนี้ก็เป็นเสมือนพวก วาล์วปิดเปิดลมต่างๆนะครับ ปิดเปิดลมยังไงนะครับ ก็เวลาเรา สำหรับท่านที่ใช้สูบมือเนาะเติมลมเข้าไปอย่างเยอะละ ประมาณสัก สามพัน ก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ เล็กเกิดมีปัญหาจะซ่อมแซมหรือต่างๆเนี่ยโอ้โหซวยแล้วแล้วเราจะ ทำการปล่อยลมเนี่ยแล้วสูบมาใหม่เนี่ยเหนื่อยแน่นอนหรือว่าบางครั้งเนี่ย จะแก้ไขยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าสูบลมไปอีกแก้ไขอีกสูบลมไปอีกผมว่าเหนื่อยเหนื่อยเยอะเลยนะครับเหนื่อยแย่เลยแล้วก็ ทำการ สูบมือเนี่ย อาจจะเป็นปัญหากับท่านได้ก็ ปิดวาล์วตรงนี้ไว้เก็บลมในถังไว้นะครับแล้วก็ทำการแก้ regulate นะครับ เวลาจะถอดถังออกหมุนแน่นๆอย่างนี้แล้วทำยังไงนะครับ มันจะมีรูตันอยู่รูนึงนะครับให้เอาพวกประแจหรือเอา อ่าเหล็กหรืออะไรก็ได้นะครับเป็นตัวจับไว้แล้วก็สามารถบีบได้เลยนะครับ ขัน จับไว้ให้แน่นแล้วก็คลายถังออกมา ออกมาแล้วนะครับเห็นไหม สังเกตนะครับผมหมุนถังตรงนี้แล้วยังมีลมคาอยู่นั่นแปลว่าผมปิดวาล์วไว้ แต่ถ้าท่าน จะแก้ไขงานจริงๆแล้วนะครับ เวลาท่านปิดวาล์วแล้ว ให้ทำการปล่อยลม ออกจากห้อง regulate ให้หมดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคลายเกจหรือว่าทำการกระแทกหัววาล์วทิ้งให้หมดนะครับให้ลมมันออกมาจากห้อง regulate ออกให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้นะครับตัวนี้ผมสามารถหมุนถังออกได้เลยแต่ถ้าท่านจะหมุนคอถังออกนะครับ ปล่อยลมตรงนี้ออกหมดแล้วจะหมุนคอถังตรงนี้ออกนะครับก็ เอาประแจเนี่ย ใส่ไว้ในรูนี้อย่างที่ผมทำเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็บิดบิดออกนะครับไม่ต้องบิดถังนะครับบิดตรงคอนี้ออกเลย แต่ถ้าแก้ไขธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกครับก็แค่ปิดวาล์วลมเฉยๆแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกลมรั่วในห้อง regulate หรือว่าเหล็กไหลอะไรต่างๆหรือว่าจะทำความสะอาดอะไรเนี่ยเราก็ปิดวาล์วนี้ไว้นะครับ อ่าโอเคในส่วนของ อ่าคอถังแบบเป็นวาล์วคอถังนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้วาล์วตัวนี้ไป แล้วนำไปใส่กับถังแล้วแล้วทำไงต่อนะครับทำไงต่อ ใส่ ให้แน่นแล้วก็ดูความเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วครับก็ให้ทำการ คลายน็อตตัวนี้นะครับคลายน็อตก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับปกติเลยเหมือนกับเราคลายน็อตออกหรือว่าเปิดลมให้วิ่งเข้าไปสู่ถังนะครับ คลายไม่ต้องมากสักประมาณบิดไปให้พอมือประมาณสักสี่สิบห้าองศาอะไรประมาณนี้แล้วก็ ให้ลมมันวิ่งสะดวกแล้วก็ต้องสังเกตดูที่เกจนะครับสังเกตดูที่เกจว่า ลมมันออกหมดยัง พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเปิดคอถังลมแล้วนะครับลมตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าสู่ถังนะครับแต่ว่ามันเป็นลมที่ปริมาณค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ว่าเกจตรงนี้ก็จะโชว์ค่าลมอยู่นะครับเพราะว่ามันตัดเก็บลมเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการเติมลมเข้าไปนะครับบางท่านเนี่ยถ้าลมออกหมดทั้งสองเกจเนี่ยอาจจะเติมลมเข้าไปในวาล์วยากนะครับเพราะว่าหน้าวาล์วอาจจะไม่ปิดง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ใช้สูบมืออะไรประมาณนี้ เป็นเฉพาะบางตัวนะต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับบางตัวก็สามารถสูบเข้าได้เลยไม่มีปัญหาบางตัวก็อาจจะปิดลมยากหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีลมคายตรงนี้เราก็สามารถสูบลมเข้าไปได้เลยนะครับ อีกทีนึงนะครับ นำเกจ regulate ตัวนี้จะได้ใช้งานไปใหม่ๆนะครับ มันมีลมอยู่คาอยู่แล้วนะครับเรายังไม่ได้ไปเปิดวาล์วมันนะครับนำถังมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คลายน็อตตัวนี้นะครับคลายน็อตตัวนี้นะครับไม่ต้องเยอะนะครับคลายให้พอสักประมาณสักสี่สิบห้าองศาเนี่ยแล้วก็ ให้ลมวิ่งเข้าไปแล้วก็สังเกตที่เกจตัวนี้นะครับ เกจที่นี้ตัวนี้มันก็จะลดค่าลมก็จะหายไปนะครับแต่ตัวนี้ยังคาอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ มันคาอยู่อย่างนี้ตัวนี้ไม่มีลมไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถสูบเข้าไปได้เลย สูบลมเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าวาล์วตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ ปิดเปิดบ่อยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่หน้างานของท่านด้วย ผมก็ไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็ทั้งทั้ง จากหน้างานจริงๆของผมแล้วก็จาก ท่านผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยก็เล่าประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับก็บ่งบอกจุดตายตัวไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเสียหรือว่ามันรั่วมาเนี่ยก็ถอดมาเปลี่ยนอะไหล่โอริงได้ในชุดถุงอะไหล่ก็มีนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจริงตรงคอถังเนี่ยก็ซื้ออะไหล่ spare เปลี่ยนมีมีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็บางท่านเนี่ยก็ปรับเป็นว่าเล่นเลยก็ไม่รั่วบางท่านก็ไม่ค่อยได้ปรับแต่ว่ามันรั่วนะครับบางท่านบางทีผมปรับเนี่ยมันไม่ได้ปรับอะไรเยอะหรอกครับบางทีผมซ่อมงานให้ลูกค้าเนี่ยก็ปิดเปิดสักสองสามทีเนี่ยผมก็แก้ไขชุด regulate อะไรตัวนี้ได้โอเคแล้วมันก็ไม่ได้ไปใช้งานเยอะนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยอยู่กับท่านนานๆเนี่ย อาจจะมีการทำความสะอาดบ่อยๆปรับบ่อยหรือว่าอะไรบ่อยๆเนี่ยก็ปิดมีการปิดค่าลมบ่อยๆเนี่ยบางท่านก็ใช้ได้นานเนาะบางท่านก็อาจจะมีการรั่วก็ซ่อมแซมกันได้ไม่มีปัญหาครับเปลี่ยนโอลงโอลิงอ่าโอเคสำหรับตัววาล์วคอถัง แต่ว่าตรงนี้เราก็เปิดวาล์วแล้วลมหายไปจากเกจแล้วก็สามารถเติมลมเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะ อันเนี้ยถ้ามาจากผมเนี่ยผมทำรองแกนวาล์วให้เลยนะ อ่าเอาง่ายๆเลยก็คืออย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดลูกค้าได้ไปปุ๊บเนี่ยก็สามารถเสียบกับชุดเซมท่านเลยแล้วก็ เล่นได้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ลองปรับค่าลมอะไรตามหน้างานของท่านแล้วกันนะครับ หลักๆเบื้องต้นสำหรับ regulator ปรับนอกสำหรับผู้ใช้งานมือใหม่นะครับ ก็หลักสำคัญจุดสำคัญก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นในการแก้ไขในการทำความสะอาดหรือว่า ซ่อมแซมจุดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจุดตรงไหนถอดมาแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวไว้ นำมาฝากในโอกาสหลังแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ